เลขาธิการสอบต.กล่าวต้อนรับกิจกรรมเวทีสาธารณะสิทธิสวัสดิการและอนาคตเด็กชายแดนใต้เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ ที่ห้องประชุมชั้น 2 ศูนย์ราชการจังหวัดชายแดนภาคใต้ จังหวัดยะลา พันตำรวจโทวรรณพงษ์ คชรักษ์ เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ สอบต.ได้กล่าวต้อนรับในกิจกรรม เวทีสาธารณสิทธิสวัสดิการและอนาคตเด็กชายแดนภาคใต้ เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน ครั้งนี้เป็นการจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 10 ในหัวข้อ สิทธิสวัสดิการและอนาคตเด็กชายแดนใต้ เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน จึงเป็นโอกาสที่สำคัญมากที่จะทำให้ทุกภาคส่วนมีการตระหนักรู้ สร้างการรับรู้ตลอดจนแลกเปลี่ยนความคิดเห็น ทำข้อเสนอแนะต่างๆ เพื่อหาแนวทางในการแก้ปัญหา ตลอดจนพัฒนาเรื่องสิทธิและสวัสดิการ ด้านเด็กและเยาวชนในพื้นที่ชายแดนใต้ ให้มีความมั่นคงและดียิ่งขึ้นต่อไปค่ะ ภายในงานมีการแสดงของเยาวชน กิจกรรมเปิดบ้านเติมฝัน ปลุกพลังสิทธิเด็ก และการ ปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ สิทธิสวัสดิการและอนาคตเด็กชายแดนใต้ เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยนายวสันต์ภัยหลีกลี้นะคะ กรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติ มีการนำเสนอสถานการณ์ของเด็กเยาวชนชายแดนใต้ และข้อเสนอค่ะ รวมทั้งกิจกรรมกลุ่มระดมความคิดเห็นในประเด็น และสวัสดิการเด็กเล็กทั่วหน้าการปกป้องคุ้มครองเด็กจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ